เรื่องเล่าเช้านี้ครอบครัวบันเทิงนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่
สวัสดีครับสวัสดี
คุณ
ะ
ครับ
หนุ่มนะฮะสกัดเมย์อีกแล้ว
ฮะ สกัดฮะสกัดดาวรุ่งเลย
บอกให้เอาเมย์มา เมย์เปลี่ยนไปนะเนี่ย
ครับ
ไม่จับเมย์ขังไว้ในห้องน้ำเปล่าเจ้า
ไม่มีไม่มี
ฮะ อะไรกันนะ
ฮะมาเองอยากมาเองคราวที่แล้วมาติดพันอยู่ฮะ
อ่ะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นไปเริ่มเลยนะฮะที่มานั่งอยู่ปกติวันนี้จะเป็นโอแต่โอลากิจ
ฮะ ครับผม ลากิจฮะ
ท้อง
ไม่ไหวแพ้ท้องอย่างหนัก
แต่เห็นบอกยังยังโผล่ไป
ล่าสุดเนี่ยฮะ
บ้างนะในรายการคุณน่ะ
ล่าสุดนี่ ครับ
ยังโผล่ไปบ้างใช่ไหม
ตอนตีให้ครัวใช่ไหมฮะไปฮะไปฮะยังไปบ้างแต่ไปก็มีแบบว่าอ่อนเพลียบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ตอนนี้ก็รู้สึกจะดีขึ้นเป็นระยะแล้ว
อ่า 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 อืม เราก็เลยไปตีท้ายครัวโอแทน
นี่ไงแต่ว่าล่าสุดฮะคุณโอเนี่ยนำทีมนะฮะบรรดาเหล่าคุณว่าที่คุณแม่นะฮะคุณหนิงปณิตานะฮะแล้วก็น้องฝ้ายอริญญาดาด้วยนี่นะครับไปถ่ายแบบฮะ
โอ้ย
ไปถ่ายแบบให้กับนิตยสารโมเดิร์นมัม
อ๋
โอ
นี่นะฮะ
้
อ
อ่าเขาบอกว่าเลี้ยงต่อไปในเลี้ยงคลอดลูกกันเลยนะฮะน้องฝ้ายเนี่ยจะคลอดพฤศจิกายน
อืม
คุณหนิงนะฮะจะคลอดธันวาคม
อืม
คุณโอนี่คลอดมีนาปีหน้านะฮะ
อืม
แต่ว่ารู้สึกว่าคุณโอนี่จะมีปัญหาหน่อยเพราะว่าท้องเล็กกว่าคนอื่นเขา
อืม
นะตอนไปถ่ายแบบเนี่ยก็เลยต้องหาผ้าเนี่ยยัดเข้าไป
อ่า
นะฮะแต่จริงๆแล้วคุณโอทำไมท้องแล้วผอมลงนะเมื่อก่อนนี้ตอนไม่ท้องนี่ดูเหมือนท้องแปดเดือน
โอ้ย
นี่
พี่โอดูอยู่แน่นอน
แต่คุณโอเขาพอเขาท้องแล้วเขาเขาสวยนะฮะมีน้ำมีนวล
เอ
ค่ะ
นะแต่ว่าคุณ
อเมื่อก่อนนี่แปดเดือนเลยเหรอ
โอ้โหเมื่อก่อนเขายักษ์เลย
โอ้โทรมาเลยแล้วกันโอ้โทรเข้ามา
นะฮะแต่ก็ฝากบอกพี่ยุทธแล้วก็ทีมงานว่าเขาคิดถึงนะครับแล้วก็ตอนนี้สามีเนี่ยไม่ค่อยเขาออกไปไหนนะครับบอกว่าวันๆเนี่ยให้อยู่แต่ที่บ้านดูแลประคบประหงมเป็นอย่างดีให้เลี้ยงหมา
อืม อืม โอ
อืม
้
อ่าบอกว่าให้
ใช่เห็นในอินสตาแกรมแก
ให้ให้เลี้ยงเนี่ยฮะให้เลี้ยงสุนัขนะฮะ
วันวันเลี้ยงหมา
เลี้ยงหมาฝึกเอาไว้เหมือนกับเลี้ยงลูก
ฝึกฝึก
โอ้ยมันไม่เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยนะฮะแต่จริงๆแล้วพี่เฟียสเนี่ยสามีคุณโอเนี่ยเขาดูแลคุณโออย่างดีนะฮะเขาบอกว่าคลอดเมื่อไหร่เดี๋ยวเห็นกันอีกที
อืม
อ๋อ
อืม
ตอนนี้ตอนท้องเนี่ยยอมก่อน
พักผ่อนก่อน
อ๋อ
นะ
นี่ไงสามสาวใช่ไหม
นะฮะ ใช่ฮะ
มีเสียงโอ๋ไหมเล่าคิดถึงนะเนี่ย
อ่ะมีฮะมีฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไปฟังครับ
ตอนนี้ดีค่ะ โอเค สบายมากอะไรเงี้ย สามีให้อยู่บ้านไงฝึกเลี้ยงลูก <laughs> เลี้ยงลูกหมาไปก่อน <laughs> โอ้ยคิดถึงก็ชอบเข้ามาเม้นในอินสตาแกรม <laughs> บอกพี่ยุ้ยคิดถึงนะ พี่ขวัญด้วย พี่หนุ่ยด้วย น้องไบรท์ด้วยคิดถึงมากๆเลยอะไรเงี้ยก็ก็ดูทุกเช้า เพราะว่าต้องตื่นมาทานข้าวอะไรเงี้ยค่ะ ก็ติดตามแล้วก็คิดถึงมากๆเลย ถ้าหายดีปุ๊บเนี่ยจะรีบไปหาเลยนะ <laughs> แล้วก็ถ้าท้องโตๆเรียกมานะเดี๋ยวจะบอกเต้ยเดี๋ยวจะแวะไปหาไปโชว์น้องนี่
นี่ไง
นี่นะฮะแต่จริงก็น่าเป็นห่วงเขานะเพราะว่าเขาก็ต้องต่อสู้หนึ่งเนี่ยเขาเขาป่วยอยู่แล้วนะฮะเป็น
ทำไมอ่ะ ใช่
เอ็ม จี สองเนี่ยพอมีลูกแล้วปรากฏว่าเขาจะมีไอ้ไอ้ซีสหรือเนื้องอกอีกข้างหนึ่ง
อุ้ย
อ้าวเหรอฮะ
ในมดลูกก็โตขึ้นมาพร้อมๆกันเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไง
อื
นะฮะ
ม
เดี๋ยวผ่าทีเดียว
แต่แกก็สู้อ่ะแกก็สู้นะฮะเพราะแกอยากได้ลูกมากนะฮะ
ฮะ
ครับอ่ะ
นี่ไงสู้ไหมเนี่ย
สู้ต้องสู้เนี่ยฮะ
แต่ท้องจะเล็กกว่าคนอื่นเขาใช่ไหม
ท้องเล็กกว่าคนอื่นฮะท้องเล็กกว่าคนอื่นผมว่าน่าไม่รู้เดี๋ยวเขาอยากได้ผู้ชาย
อ๋อ ฮะ
แต่ผมท้องเล็กๆส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงนะ เท่าที่ดู
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยัง
ยังเพิ่งเริ่มต้น
ยังเพิ่งเริ่มยัง
นะฮะ
ยังเพิ่งเริ่มต้น
อ่ะอ่ะอ่ะขอให้เป็นผู้ชายต่อไปคุณหนิงเหมือนกันเป็นว่าที่คุณแม่เหมือนกันนะฮะรายนี้เนี่ยเขาเตรียมเพื่อลูกในท้องเหมือนกันนะฮะเป็นแบบว่าเตรียมการระยะยาวนะครับเพราะว่าเขามองการไกลไปอีกยี่สิบปีข้างหน้าคือคุณหนิงเนี่ยเขาวางแผนเก็บสเต็มเซลล์ของลูกเอาไว้นะฮะโดยให้คุณหมอเนี่ยนะฮะเก็บจากรกนะฮะตอนที่เด็กคลอด
อ่ะ อ่าว่าไง อืม
นะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยจะนำสกัดเป็นยารักษาลูกได้ในอนาคตนะฮะ
โอ้นี่มองการไกลอย่างนั้นเลย
การไกลอย่างนั้นเลยนะฮะส่วนผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าคุณหนิงเนี่ยเขาบอกว่าสเต็มเซลล์ตัวนี้เนี่ยนะฮะสามารถเก็บแล้วก็นำมาสกัดเนี่ยเป็นยาที่รักษาผิวพรรณให้คุณแม่ได้
อ่ะอันหลังอันหลังนี่เรามั้ง
อันหลังนี่มากกว่านะฮะแต่ก็ต้องใช้เม็ดเงินในแรกหน่อยนะสเต็มเซลล์เนี่ยเขาบอกว่าเก็บได้ยี่สิบปีแล้วก็ค่าเก็บเนี่ยนะฮะประมาณปีละ หนึ่งแสนบาท
อ๋อ
ต้องเก็บไว้เขาบอกว่าเขาบอกไม่รู้นะเขาบอกวงการแพทย์เขาบอกว่าสามารถที่แบบคนเป็นเป็นมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเอาเข้าไป
คือเขาเชื่อว่าใน
ช่วยได้
อนาคตอันใกล้มันจะพิสูจน์และทดลองได้เพราะฉะนั้นเก็บไว้ตั้งแต่วันนี้
อ่า ฮะ ครับผม
อะไรอย่างนั้นเขาเชื่อกันแต่ต้องมีฐานะหน่อยอ่ะ
ใช่ฮะ
ค่าเก็บปีละแสน
ปีละแสน
หนุ่มเก็บไว้ยัง
ลุงยังไม่มีลูกเลยฮะ
เก็บไว้รักษาตัว
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเขาต้องเก็บตอนแรกเกิด
เก็บเก็บตังค์ไว้ ต้องเก็บตั้งแต่ตั้งแต่เก็บแรกเกิดเลยฮะต้องตัดจากสายรกเลย
เออถ้าอย่างนี้ต้องแบบไปที่สเต็มเซลล์ต้องไปเพาะ
จริงป่ะฮะ
เอ่อ
เออ
โอ้งั้นต้องไปเกิดใหม่อย่าง
<laughs> ยังฮะยังอยู่
ผมผมเหมือนกันผมเหมือนกัน
<laughs> นะฮะเดี๋ยวมีเสียงคุณหนิงฮะ
ฮะ
อ๋อจริงๆมันมันมีมันเก็บได้หลาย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  part อะนะคะแต่เขาบอกว่าตอนที่ดีที่สุดก็คือเก็บจากรกคือตอนที่เราอะคลอดออกมาเขาบอกว่าประมาณยี่สิบกว่าปีอะค่ะอือหืออ๋อผลพลอยได้ก็ได้นะอาจจะเอามาช่วยรักษาผิวพรรณหรือว่าฟื้นฟูให้ตัวเองบอกว่าดูดีเร็วขึ้นเลยอย่างเงี้ยแต่อันนั้นจริงๆมันเป็นผลพลอยได้ไงแต่ผลจริงๆแล้วคือเราตั้งใจว่าทำยังไงก็ได้ให้ลูกเราเนี่ยแข็งแรงที่สุดนะคะเห็นเขาว่าปีละประมาณเกือบแสนเหมือนกันนะคะ เออถ้าต้องจ่ายเงินก็เอานะจุดจุดนี้ก็คือแบบเพื่อลูกอ่ะอืมเพื่อลูกอะไรก็ทำได้ทั้งนั้นนะคะ
นี่ไง
อืมนี่
นี่นะฮะ
โอ้โหดูสามแม่
ฮะแต่เขาบอกว่าคนโตๆอย่างเราเนี่ยก็บางทีก็บินไปฉีดกันที่เมืองนอกก็มีนะฮะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้คนเยอะนะเศรษฐีอะไรต่างๆเนี่ย
ฮะ เขาบอกฉีดเป็นล้านเลย
จริงเหรอ
จริงฮะฉีดแล้วเขาบอกว่าจะสต็อปตัวเองให้แบบ เต่งตึงผิวพรรณดีอะไรอย่างเงี้ย
ไปฉีดมาป่ะเนี่ย
ผมไม่ได้ฉีดแต่ผมสงสัยไก่วรายุทธ
ทำไมทำไม
ไม่รู้ฉีดแล้วไปเห็นเต่งตึงหกสิบแล้วยังโอ้โหตึงมากพี่ไก่
หกสิบแล้วเหรอ
หกสิบพี่ไก่วรายุทธตึงมาก
โอ้โห นี่
พี่ไก่เขาบอกเขาออกกำลังกาย
สองกระทงเลยเนี่ย
เออ
วันนี้สองกระทงแล้วกับพี่ไก่เนี่ย
ฮะ
ฮะหกสิบแต่ว่าโอ้โหแบบดูดูดู
แต่แกก็ออกกำลังกาย active มีความสุข
แกยังดูสวยอยู่ตลอดเวลาพี่ไก่นะ
หรอ
หล่อตลอดเวลาผิวพรรณดีมาก
เออไม่แต่ฉีดไหมเนี่ย
ฮะ
หน้าตึงเหมือนสิบเก้า
ไม่ไม่ได้ฉีดฮะไม่ได้ฉีด
ไม่แต่น้องหนุ่มหล่อขึ้นเนอะ
โอ้ขอบคุณครับ
ใช่
เพรียวเมื่อกี้บอกเคล็ดลับเราแล้ว
นะฮะ
เออ
เดี๋ยวเราจะไปทำ
ไม่ฮอร์โมนมันแ
ฮะข่าวต่อไปครับเป็นของน้องชายผมเองเป็นของคุณหนวดนะฮะไอ้หนวดบอยปกรณ์
เนี่ยพยายามเปลี่ยนเรื่อง
ล่าสุดโดนกรณีนี่นะฮะไปตามจีบน้องใบเตยอาสยาม
จริงไหม
จริงๆแล้วคุณบอยก็บอกไม่ใช่นะฮะเขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยมีที่มีข่าวกับน้องนักร้องสาวลูกทุ่งนะฮะคุณใบเตยเขามีฉายาว่านักร้องสาวร้อยแรงม้า ที่มีฉายาว่าร้อยแรงม้าเพราะว่านักข่าวเนี่ยตั้งให้เธอนะฮะเพราะว่าเธอเนี่ยเวลาที่แบบให้สัมภาษณ์ถึง
อะไร
หนุ่มๆที่มามาคุยกับเธอทีไรเนี่ยออกตัวแรงมาก นะฮะจนกระทั่งแบบหนุ่มๆเนี่ยหงายแล้วก็ไม่กล้าจีบอีกเลย
ก็ร้อยแรงม้าพุ่งชนเนี่ย
ถูกต้องนะฮะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะบอกว่าก็มีคุยคุยกับคุณบอยปกรณ์นะฮะทางไลน์นะฮะก็ปลื้มพี่เขามากแล้วก็ยังโยนทิ้งท้ายด้วยนะฮะน้องใบเตยก็โยนทิ้งท้ายว่ากล้ามาจีบเขาหรือเปล่าอ่างานนี้นักข่าวก็เลยต้องไปสัมภาษณ์หนุ่มบอยดูนะฮะว่าเวลาคุยไลน์กับน้องเตยน่ะคุยยังไงกันบ้างคุณบอยก็บอกว่ารู้จักกันแค่ที่ร้านอาหารนะฮะแล้วก็ผู้จัดการของน้องใบเตยก็เข้ามาขอไลน์บอกว่าติดต่อเรื่องงานนะฮะก็เลยคุยกันไปไปมาๆเกี่ยวกับเรื่องงานบ้างเรื่องส่วนตัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ไม่ได้คิดอะไร
เขาบอกเขาขี้เล่นตาหนวดเนี่ย
ใช่ครับเขาบอกเขาขี้เล่นเขาคุยไปเรื่อยแบบบางทีเขาเขาคุยกับผู้ชายหรือคุยกับผู้หญิงเขาจะใครตัวเองอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ๋อเหมือนหนุ่มมาดิ
ฮะ
อืมฮะฮะ
ของหนุ่มของหนุ่มจะไม่ตัวเอง
ฮะนี่รับเลยฮะ
ที่รัก
อย่างนั้นเลยเหรอ
ผมจะใช้ที่รักครับ
คุยกับใครที่รักอ่ะ
เมื่อก่อนสมัยก่อนฮะ
อ๋ออดีตใช่ไหม
รักไปเรื่อยแต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้ว
ไม่แล้วนะ
เดี๋ยวนี้ไม่แล้วฮะไม่แล้วครับ
เอาฟังเสียงหนวดดีกว่า
อ่าเดี๋ยวไปฟังครับ
คุยกันเฉยๆก็คือมีคุยเรื่องงานด้วย นอกจากเรื่องงานก็คุยส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็พูดแต่ว่าผมก็เป็นสไตล์ผมอะผมก็ชอบคุยแบบหยอกๆอะไรไปอย่างเงี้ยแต่ว่าคือไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นแนวจีบหรืออะไรเงี้ยผมเนี่ยเวลาคุยไลน์กับกับใครก็ตามจากผู้ชายผู้หญิงบางทีก็ผมก็ใช้คำว่าตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างแบบเอ้ยตัวเองจ๋าแค่นี้ ยังไม่กล้าผมป๊อตแล้วกัน <laughs> ไม่ช่วงนี้ผมยังแบบยังยุ่งยุ่งครับยังแบบทำงานยังไม่มีเวลาอย่างนี้ดีกว่าเปล่าว่านุ่งสั้นห่วงเดี๋ยวคนมองฮะ <laughs> เขาก็น่ารักนะความจริงเขาก็แบบคือคือผมชอบผู้หญิงตัวเล็กแหละความจริงเขาก็ตัวเล็กอะไรเงี้ยแต่ว่าคืออ่าไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรมากกว่านั้นอะไรเงี้ย
นี่ไงเมื่อกี้ว่าอะไร
ฮะ ฮะไม่รู้ตัวเล็กอย่างเดียวหรือเปล่าที่ชอบหรือชอบตรงส่วนอื่นใหญ่ๆด้วยหรือเปล่า
อ่ะโถเอ้ย
นี่ไง คน
ไม่ใช่อันนั้นผมเอง เป็นธรรมดาผู้ชายแต่ยัง
ไม่ธรรมดา
ฮะไม่ธรรมดาเหรอ
คุณคิดว่าอย่างนี้มันธรรมดาที่ไหน
ธรรมดาแบบว่ามีอาจจะมีบ้างผู้ชายที่แบบเวลาเห็นผู้หญิงสวยๆเดินผ่านมาอาจจะต้องแบบมีมองบ้างจริงไหมพี่หนุ่ย
มองอะไร
ก็ต้องมองอะไรที่มันสะดุดตาเราก็ต้องมองอย่างเงี้ยอ่ะเมื่อกี้คุณบอยเขาบอกว่าเมื่อกี้ต้องต้องขอแก้ข่าวนิดนึงพอดีผมว่าเขาตัดอาจจะตัดภาพแบบว่าทำให้คุณบอยเดี๋ยวจะกลายเป็นการกรณีพาดพิงคุณบอยเขาบอกว่าถ้าเขามีแฟนนะเขาไม่ให้แฟนเขานุ่งสั้น
อ๋
เพราะเขา
แต่ไม่
อ
หวง
ได้หมายถึงกรณีใบเตย
ไม่ได้หมายถึงใบเตย
อ๋
อื
อ่า
ม อ๋
อ
นะฮะ
ถ้าเขามีแฟนเขาจะไม่ยอมให้นุ่งสั้นเพราะหวง
อ
ใช่เพราะว่าหวง
แต่ตอนนี้สำหรับใบเตยเขาป๊อต
ใครเขาปอดเขากลัว
ป๊อตนี่คืออะไร
ก็ไม่กล้าแล้วไงฮะเพราะว่าน้องเขาออกตัวแรงมากอะไรอย่างเงี้ยนะก็อยู่ดีก็คุยไกลกับพี่บอยอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อครับ
ครับผม
เรื่องเล่าเช้านี้ครอบครัวบันเทิงนะฮะระหว่างเบรกคุยอะไรกันเยอะแยะแต่พูดไม่ได้
ครับ
ไปดูเรื่องยาย่าหญิงกันดีกว่า
มาอีกนะน้องมาอีกนะพี่ชอบ
ครับ ครับผมอ่ะนะฮะเป็นข่าวของคุณยาย่าหญิงนะฮะก็ตอนนี้บอกว่าเป็นช่วงขาขึ้นของเธอเลยนะฮะมีทั้งหนังเรื่องจันดารานะครับมีละคร The Sixth Sense สื่อรักสัมผัสหัวใจนะฮะทางช่องสามเนี่ยนะฮะแล้วก็ยังมีละครเวทีเรื่องแม่เบี้ยนะฮะแต่ว่าด้วยความที่กำลังรุ่งๆเนี่ยเป็นธรรมดานะฮะก็ต้องมีอะไรเข้ามาสกัดบ้างนิดหน่อยนะฮะ
อืม
ล่าสุดคุณหญิงเนี่ยเขาก็โดนเหมือนกันนะฮะเพราะมีคนเนี่ยนะฮะไม่หวังดีนำภาพในอดีตเนี่ยนะครับมาเปรียบเทียบกันบอกว่าเป็นวิวัฒนาการบนใบหน้าของยาย่าหญิงนี่นะฮะสามสามรุ่นเลย
ว่า
นะฮะเห็นไหมซ้ายซ้ายสุดนี่คือตอนเด็กๆอยู่
แล้วตอนกลาง
ตรงกลางนะฮะแล้วก็ล่าสุดนะฮะคุณหญิงเขาก็พอเห็นภาพแกก็บอกแกขำๆเพราะว่าสมัยนี้เนี่ยวิวัฒนาการทางการแพทย์มันเยอะตัวเองก็ไม่ได้สวยอะไรมาตั้งแต่เกิดนะฮะก็ต้องมีการทำบ้างทำจมูกดัดฟันนะก่อนหน้านี้ก็มีไปฉีดโบท็อกซ์มาเหมือนกัน
และล่าสุด อืม อื
นะฮะ
ม
แล้วก็หลังจากนี้ก็คงจะไม่ทำอะไรแล้วก็จะดูแลตัวเองไปเรื่อยๆเพราะหน้าอกหน้าใจของเธอเนี่ยเธอก็รู้สึกว่าเธอมีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรอีก
พอใจกับสิ่งที่มีอยู่
พอใจกับสิ่งที่มีอยู่แล้ว
กับสิ่งที่แม่ให้มา
ถูกต้องนะฮะคุณน้อยแกก็เตือนเหมือนกันนะฮะคุณแม่ก็บอกว่าอย่าไปทำอะไรอีกเลยนะพอแล้วนะแค่นี้นะเพราะเดี๋ยวลูกเกิดมาเนี่ยจะได้จำหน้าแม่ตัวเองได้ว่าตระกูลเราหน้าเป็นแบบนี้
เอา ฟังเสียงดูจริงเปล่า
อ่านะฮะเดี๋ยวไปฟังไปฟังครับ
ยอมรับค่ะหญิงเป็นคนยอมรับอยู่แล้ว มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ว่าทุกคนก็ถ้ามีโอกาสทุกคนก็ทำไปหญิงว่ามันเป็นเรื่องของการทำงานแหละ หน้าตามันเป็นเรื่องที่เราต้องใช้อ่ะหญิงก็ไม่ใช่คนสวยตั้งแต่เกิดใช่ไหมมันก็ต้องมีบ้างแต่แซ่บนะจ๊ะเออก็คงไม่ได้คิดจะทำอะไรเพิ่มแล้วล่ะก็ก็คงมีแค่นี้ที่เหลือคงเป็นเรื่องดูแลตัวเองแล้วล่ะวันหนึ่งแม่เคยเตือนว่าถ้าเยอะมากเดี๋ยวลูกตกใจ <laughs> แม่แม่บอกว่าเดี๋ยวเวลามีลูกมันก็มาของมันเอง
อ่านะฮะ
นี่ฮะ เออ
ผมเคยไปฉีดโบท็อกซ์เหมือนกันพี่ยุทธพี่หนุ่ยผมไปฉีดมาเนี่ยนะฮะตอนแรกเขาบอกให้ฉีดตรงนี้
ฮะ อ่า
ผมก็ไม่กล้าฉีดแต่คุณหมอบอกว่าเอ๊ะคุณหนุ่มคะทำไมหน้าตรงนี้คุณหนุ่มมันย่นๆนะ
อ่า อ่าอ่า
คุณหนุ่มฉีดตรงนี้นิดนึงดีไหม
อ่าอ่า
จะตรงนี้จะได้ไม่ย่นจะได้เวลาเวลาขมวดคิ้วตรงนี้จะได้แบบว่ามันไม่มีรอยตรง
อ่า อ่า อ่า
ได้ครับหมอฉีดเลยครับ
แล้วปรากฏว่า
หมอโบท็อกซ์ฉีดนี้ปึ๊ก อีกสามวันฮะคิ้วอยู่เงี้ย ผมอายมาก เดินไปไหนมาไหนเนี่ยคนถามเอ๊ะหนุ่มคุณเป็นอะไรทำไมต้องตกใจกับหน้าผมตลอดเวลา
น่าตกใจตลอดเวลา
หน้าตกใจหน้าอยู่อย่างเงี้ย ผมอายจริง
เออแล้วมันหะแล้วมันไงฮะใช่
อีกสามเดือนฮะหมอบอกมาแก้ไหมผมไม่กล้า
ปล่อยให้มัน
ผมกลัวผมกลัวมันขึ้นไปได้ เลยต้องปล่อยไว้สามเดือนแล้วก็หาน้ำร้อนมาประคบอะไรอย่างเงี้ย
ให้มันลง
ให้มันลง
ให้มันละลาย
ให้มันหมดฤทธิ์ไป
ใช่ฮะแต่บางคนก็บอกว่าให้กินยาพวกแก้อักเสบพวกไอ้ที่ฉีดเข้าไปมันเป็นเหมือนกับเชื้อโรคที่มันมามันมามันมาหยุดไอ้เนี่ยฮะ
อืม อืม อืม
กินเข้าไปก็จะได้คลายอะไรเงี้ยโอ้ผมทรมานอยู่สามสามหรือถามโกตีโกตีก็เคยเห็น
เฮ้ยทำไมเจอหน้าผมต้องตกใจ
เออทำไม
เจอทุกคนแล้วตกใจหมด
ตกใจหมดหน้าอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาอายมาก
ตกใจอยู่สามเดือน
ฮะ
ท่านผู้ชมฮะ ไปดูเรื่องของอ่าเชน comeback
ครับ
อะไรเนี่ย อาจารย์เชนใช่ไหม
อาจารย์เชนล่าสุดเนี่ยนะฮะเขามีทอล์กโชว์นะของอาจารย์เชนจตุพลชมพูนิชนะฮะเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเปิดการแสดงไปสามรอบไม่น่าเชื่อว่ากระแสตอบรับดีมากเขาบอกคนรุ่นประมาณสี่สิบกว่าขึ้นไปเนี่ยนะฮะจูงลูกจูงหลานไปดูเยอะแยะเลย
อืม
พอเลิกพอเลิกเล่นปุ๊บ พนักงานไปเก็บเห็นน้ำหมากเต็มเวที
มากระจาย
หมากกระจายนะฮะ เออแต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าอาจารย์เชนนะฮะก็ไม่ทิ้งลวดลายฝีปากของแกนะฮะสิบปีเนี่ยปากก็ยังคมเหมือนกรรไกรเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ลีลาการร้องการเต้นโชว์นี่ก็ไม่ธรรมดาสำหรับครูอ้วนนะฮะที่มาโชว์ความเซ็กซี่ประกบคู่อาจารย์เชนเป็นครั้งแรกนะฮะส่วนแขกรับเชิญคนพิเศษนะฮะไม่ธรรมดาเหมือนกันมาแบบปกติไม่ได้ต้องโหนสลิงมาฮะคุณโตโน่นี่ โตโน่เดอะสตาร์นะฮะพี่ป้าน้าอานี่ไม่ผิดหวังนะฮะ นี่ไง อ่านะฮะแล้วก็ยังมีตามมาด้วยนะฮะแก๊งที่เขาเรียกตัวเองว่าเป็นมาเฟีย comedy นะฮะมีอาเป็ดอาเด๋ออาโนตนะฮะแล้วก็คุณตั๊กลีลา
กลุ่มนายทุน
อ่ากลุ่มนายทุนกลุ่มนายทุนลงทุนไปก็ยี่สิบล้านนะฮะ
ฮะ
อ่าแก๊งนี้จัดเต็มเหมือนกันนะฮะเสื้อผ้าหน้าผมปล่อยมุกยิงกระจายเลย
ลงทุนมาเยอะไง
เยอะมากได้คืนมาครบหรือเปล่าไม่รู้
ไหนฟังกันนิดสิ
ฮะ
เอาละฮะท่านผู้ชมฮะ
นี่ ฮะ
ก็ลาไปด้วยการแจ้งข่าวสักเล็กน้อยนะฮะว่าดูโอแคลอรี่บาบราก็แยกแล้วนะฮะ
ครับ ถูกต้องฮะแยกวงกันแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ไปไหนมาไหนก็จะไปด้วยกันออกเทปด้วยกันแต่ล่าสุดนะฮะคุณวินนะฮะคู่หูของคุณป๊อปนะฮะก็ยอมรับนะครับว่ามีปัญหาจริงๆนะฮะกับคุณป๊อปนะฮะก็เลยแยกตัวออกมาแล้วก็ออกจากแกรมมี่มาแล้วด้วยนะฮะก็เลยไปอยู่ที่ค่ายสหภาพดนตรีของคุณดี้นิติพงศ์นะฮะไปเป็นคู่หูดูโอใหม่นะฮะกับ
อืม อืม
ผู้หญิงคราวนี้ชื่อน้องโย
นั่นแหละฮะ
นะครับนี่นะฮะ
ก็มันก็ต้องวิวัฒนาการไปอ่ะนะ
ครับ
อ่า
นี่นะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ